ปลาถือว่าเป็นสัตว์อีกชนิดหนึ่งที่หลายคนนิยมเลี้ยง โดยเฉพาะปลาในกลุ่มปลาสวยงามหลายคนอาจจะเข้าใจว่าปลาสวยงามเป็นสัตว์ที่เลี้ยงง่าย แต่แท้จริงแล้วการเลี้ยงปลานั้นมีรายละเอียดในการดูแลค่อนข้างมาก สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งก็คืออาหารปลานั่นเอง แม้ว่าปัจจุบันจะมีอาหารปลาสำเร็จรูปออกมาวางจำหน่ายกันมากมายหลายยี่ห้อ แต่ว่าก็มีการแบ่งออกเป็นอาหารเม็ดจมและเม็ดลอย โดยอาหารทั้งสองชนิดนั้นจะมีความแตกต่างกัน อีกทั้งยังเหมาะกับปลาสวยงามที่มีรูปแบบการกินอาหารที่ต่างกันอีกด้วย ในวันนี้เราได้ทำการรวบรวมอาหารเม็ดจมจากหลากหลายยี่ห้อ ไม่ว่าจะเป็นซากุระ พรามา ไซเตคิ และอื่นๆอีกมากมาย มาถึง สิบ อันดับรวมถึงมีเคล็ดลับในการเลือกอาหารเม็ดจมมาแนะนำกันด้วย สำหรับใครที่กังวลว่าอาหารเม็ดจมนั้นจะทำให้น้ำสกปรกง่ายก็ไม่ต้องกังวลไปครับ เพราะปัจจุบันอาหารเม็ดจมหลายๆยี่ห้อได้มีการพัฒนาสูตรออกมาเพื่อแก้ปัญหาเหล่านี้แล้ว ผลิตภัณฑ์แรกในรายการของเราคืออาหารปลาเม็ดจมสูตร KOI High Growth Formula Sinking SAKURA สำหรับผู้ที่เลี้ยงปลาคาร์ฟแล้ว เชื่อว่าหลายๆคนอยากให้ปลาดูมีขนาดตัวที่ใหญ่ ดูล่ำสันและสมบูรณ์เพราะปลาคาร์ฟที่ตัวใหญ่จะดูสวยงามและแข็งแรงมากกว่า อาหารปลาสูตรนี้นอกจากจะมีสารอาหารที่ปลาต้องการครบถ้วนแล้ว ยังอุดมไปด้วยโปรตีนและไขมันที่มาจากหนอนไหม เนื้อปลาและเนื้อกุ้งที่ช่วยทำให้โครงสร้างของปลาขยายขึ้นอย่างแข็งแรง นอกจากนี้เม็ดอาหารยังย่อยง่ายไม่ทำให้น้ำขุ่นหรือเน่าเสียง่ายอีกด้วย ใครที่เลี้ยงปลาคาร์ฟไว้ไม่ควรมองข้ามอาหารเม็ดจมสูตรนี้เลยครับ ผลิตภัณฑ์ที่สองในรายการของเราคือ อาหารปลาเม็ดจมสูตรสปิรุลีนาพรามา อาหารปลาเม็ดจมนั้นถูกผลิตขึ้นมาเพื่อให้ปลาสวยงามได้กินกันเป็นส่วนใหญ่ เพราะนอกจากจะช่วยให้ปลาเจริญเติบโตอย่างสมบูรณ์และแข็งแรงแล้ว ยังมีส่วนช่วยให้ปลามีความสวยงามมากขึ้นอีกด้วย เช่นเดียวกับอาหารปลาเม็ดจมสูตรนี้ ที่มีการใช้สาหร่ายสไปรูลิน่ามาเป็นส่วนหนึ่งในกระบวนการผลิต ซึ่งสาหร่ายสไปรูลิน่าจะช่วยเร่งสีโดยธรรมชาติ ให้ปลาที่คุณเลี้ยงมีสีสันที่สวยงามมากขึ้น อีกทั้งยังมีจมูกข้าวสาลีที่ช่วยในเรื่องของระบบย่อยในปลาอีกด้วยครับ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ อาหารปลาเม็ดจมสูตร Slow Sinking Medium Pellet Saiteki ปลาเองก็เป็นสัตว์ที่หากได้รับไขมันมากเกินไปก็จะอ้วนไม่ต่างจากสัตว์เลี้ยงชนิดอื่นๆ ทางแบรนด์ไซเตคิเล็งเห็นถึงความสำคัญในส่วนนี้จึงได้ผลิตอาหารที่มีส่วนช่วยลดไขมันออกมา ทำให้ปลาสามารถเติบโตควบคู่ไปกับรูปทรงที่ดูดีและสวยงาม นอกจากความโดดเด่นในเรื่องนี้แล้ว อาหารปลาเม็ดจมสูตรนี้ยังมีสารอาหารจำพวกเบต้ากลูแคนและแมนแนน โอลิโกแซคคารายด์ที่มีส่วนช่วยในเรื่องการดูแลสุขภาพทางเดินอาหารและช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้กับปลาอีกด้วยครับ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคืออาหารปลาเม็ดจมสูตร ซี ไอ ซี เอช ไอ แอล ดี ซี เอ อาร์ เอ็น ไอ วี โอ อาร์ อี Boost ปลาหมอสีถือว่าเป็นปลาอีกสายพันธุ์หนึ่งที่มีคนนิยมนำมาเลี้ยงกันค่อนข้างมาก เนื่องจากเป็นปลาที่มีความสวยงามและแข็งแรงมากนั่นเอง ปลาหมอสีที่อยู่ในกลุ่มกินเนื้อนั้นจะมีความต้องการทางสารอาหารที่ต่างไปจากปลาสายพันธุ์อื่นๆ อาหารปลาเม็ดจมสูตรนี้จึงผลิตขึ้นมาเพื่อปลาหมอสีกลุ่มกินเนื้อโดยเฉพาะ มีโปรตีนสูงถึง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งยังมีโปรไบโอติกที่ช่วยดูแลในกระบวนการย่อยและช่วยลดอาการท้องอืดที่อาจจะเกิดขึ้นกับปลาที่คุณเลี้ยงอีกด้วยครับ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคืออาหารปลาเม็ดจมสูตร Micro Pellet Hikari คุณสมบัติเด่นของอาหารเม็ดจมคือเป็นอาหารปลาที่เมื่อเทลงไป เม็ดอาหารจะจมลงสู่พื้นของตู้ปลา แต่สำหรับอาหารปลาสูตรนี้มีการออกแบบมาให้เป็นอาหารในรูปแบบกึ่งจมกึ่งลอย เมื่อคุณเทอาหารลงในตู้ปลาอาหารจะลอยตัวครู่หนึ่งก่อนจะค่อยๆจมลงสู่ด่านล่าง ซึ่งอาหารในรูปแบบนี้จะช่วยให้ให้ปลาหลากหลายสายพันธุ์กินได้สะดวกขึ้น ทั้งยังมีคุณประโยชน์ที่มาจากพืชมากมาย อุดมไปด้วยโปรตีนวิตามินและเกลือแร่ช่วยให้ปลาเติบโตได้สมวัย นอกจากนี้เม็ดอาหารยังมีการเคลือบด้วยวัตถุดิบที่ป้องกันการสูญเสียของสารอาหาร ทำให้ปลาได้รับคุณประโยชน์แบบเต็มๆเลยครับ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคืออาหารปลาเม็ดจม ยู เอฟ โอ อาหารปลาเม็ดจมสูตรนี้นอกจากจะนำมาให้ปลาสวยงามหลายชนิดได้กินแล้ว ยังสามารถนำมาใช้เป็นอาหารกุ้งได้อีกด้วย เป็นอาหารที่มีโปรตีนมากถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยเป็นโปรตีนที่ได้จากไข่ไก่ช่วยให้ปลาของคุณเจริญเติบโตได้อย่างสมบูรณ์ แข็งแรงและยังสวยงามตามธรรมชาติอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีไคตินที่ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้กับปลา ปราศจากการใช้วัตถุดิบที่เป็นอันตราย สามารถให้ปลากินได้อย่างปลอดภัย สำหรับผู้ที่เลี้ยงปลาหลายสายพันธุ์ อาหารปลาเม็ดจมยี่ห้อนี้น่าจะเป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์มากๆยี่ห้อหนึ่งเลยครับ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ อาหารปลาเม็ดจม เค อี เอ็น ที เอ หากคุณเป็นผู้ที่เลี้ยงปลาทองมาอย่างยาวนาน คุณจะทราบดีว่าการเลี้ยงปลาสายพันธุ์นี้ต้องดูแลเอาใจใส่มากเป็นพิเศษ อาหารปลาเม็ดจมสูตรนี้มีการพัฒนาขึ้นมาเพื่อนำมาช่วยเสริมให้ปลาทองมีสุขภาพที่แข็งแรง โปรตีนสูง อีกทั้งยังมีคุณสมบัติช่วยขับลมออกจากกระเพาะของปลา ซึ่งคุณสมบัตินี้จะช่วยป้องกันไม่ให้ปลาทองเกิดสภาวะหงายท้องนั่นเอง สารอาหารประเภทอื่นๆก็มีอยู่อย่างครบถ้วน อีกทั้งยังเป็นอาหารปลาที่มีกลิ่นหอม ชวนให้ปลาทองของคุณมากินกันอีกด้วยครับ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ อาหารปลาเม็ดจมสูตร Insect Inside Deep อาหารปลาเม็ดจมสูตรนี้เป็นอาหารอีกสูตรหนึ่งที่ผลิตขึ้นมาเพื่อปลาทองโดยเฉพาะ มีส่วนช่วยในการเร่งสีและเร่งโตได้เป็นอย่างดี โดยมีโปรตีนจากจิ้งหรีดและเนื้อปลาป่นมากถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีการยืนยันจากผู้ผลิตว่าจะเห็นผลการเจริญเติบโตภายใน สาม สัปดาห์ นอกจากนี้ยังรวบรวมวัตถุดิบที่ปลาชื่นชอบ เช่นน้ำผึ้งถั่วเหลืองกระเทียมงาขาวและอื่นๆอีกมากมาย มาใช้เป็นส่วนผสมในการผลิตอีกด้วย ทำให้อาหารปลาสูตรนี้มีกลิ่นหอมและยังมีรสชาติในแบบที่ปลาโปรดปรานเลยครับ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคืออาหารปลาเม็ดจมสูตรโปรตีนและไขมันคุณภาพสูง เจ พี ดี ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าหากพูดถึงปลาสวยงามแล้ว ปลาทองมักจะเป็นปลาชนิดแรกๆที่หลายคนคิดถึงซึ่งปลาทองเองก็เป็นปลาชนิดหนึ่งที่สามารถกินอาหารเม็ดจมได้ อาหารปลาเม็ดจมยี่ห้อนี้ผลิตขึ้นมาเพื่อให้ปลาทองกินโดยเฉพาะ มีส่วนช่วยเพิ่มวุ้นและช่วยเพิ่มน้ำหนัก เนื่องจากเป็นอาหารปลาที่มีโปรตีนสูง จึงทำให้ปลามีน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วแต่ไม่ทำให้ปลาอ้วนจนเกินไป ทั้งยังมีส่วนช่วยในการป้องกันน้ำเสีย และยังทำให้ปลาทองมีสีที่สวยงามตามธรรมชาติอีกด้วยครับ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ อาหารปลาเม็ดจมสูตร Astaxanthin Pattern Pet อาหารปลาเม็ดจมสูตรนี้เป็นสูตรหนึ่งที่ไม่มีการใช้ฮอร์โมนเป็นส่วนผสม เพราะถึงแม้ว่าฮอร์โมนจะเป็นส่วนที่ช่วยให้ปลาเติบโตและสวยงาม แต่หากได้รับมากจนเกินไปอาจจะทำให้ปลาเป็นหมันได้ อาหารสูตรนี้นอกจากจะไม่มีส่วนผสมของฮอร์โมนแล้วยังมีโปรตีนมากถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ช่วยให้ปลามีสุขภาพที่แข็งแรง มีการนำแอสตาแซนทินมาช่วยเสริมในเรื่องของการเร่งสี ซึ่งเป็นส่วนผสมที่ไม่เป็นอันตรายต่อปลา สามารถนำมาให้ปลาสวยงามหลากหลายสายพันธุ์กินได้อย่างสบายใจเลยครับ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด